โอ้โหมาดิเอาปะล่ะ เอาปะล่ะคุณ เรียบร้อย โอ้โห ปืนจีวะ <laughs> แฮก ปืนนี้มาเองอะ ทำไมเฟี้ยวนักหรอเฟี้ยวนักหรอ ID 4 ดาวไปแล้วคลิปนี้เล่น ID 5 ดาวและกันนะครับ แต่ก่อนที่เข้าไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิว่าใน ID 5 ดาวตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างแบบมีอะไรแบบมีปืนอะไรบ้างนะครับผมนะ คือเอาจริงๆความพิเศษก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมบาเลตถาวร M200 ถาวรนะครับผมนะแล้วก็ DSR1 ถาวร นะครับปืนโค้ดโอ้โหสุดยอดครับปืน เก่าแก่จริงๆนะครับ ผมจะเลือกไวๆเลยแล้วกันนะเพราะว่าปืนเขาค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเยอะถือว่าเยอะเลยแหละ ก็มีประมาณนี้นะโหมีบาเลตลายสีเขียวด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับซึ่ง ID 5 ดาวนี่แบบโห ตั้งแต่ปล่อย ID ตัวเองไปก็ พูดง่ายๆเลยก็คือขายไปคือแบบไม่ได้เล่นเลย ID 5 ดาวเดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนนี้ละกันนะครับผมแต่ผมมั่นใจได้เลยว่าผมเนี่ยเคยทำปืนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือปืนนี้เนี่ย GM เนี่ยเคยโยนให้ผมเล่นด้วยนะ <laughs> เคยทำคลิปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับแต่คลิปนี้เราก็จะมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของ ID เขาบอกว่าเขาสุ่มได้มานะครับเขาสุ่มจากไหนวะเขาสุ่มในเว็บแน่นอนเลยเนี่ยคือในคลังมันไม่มีไงนะครับแต่หน้ากากเขาไม่ได้ใส่หรอวะเนี่ยผมอยากเปิดหน้ากากมากเลยอ่ะผมสามารถใช้หน้ากากอะไรได้บ้าง แคส มีอยู่ 5,200 <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะถ้าจะขออนุญาตซื้อหน้ากากเพราะว่าผมทักไปหาเจ้าของแล้วเจ้าของก็ยังไม่ตอบเลยเพราะฉะนั้น ขอเลยละกันนะอย่าโกรธกันนะ <laughs> แล้วเจ้าของไอดีมาดูแล้วอย่าโกรธผมนะครับฉายาอุ้ยเล่นเป็นฉายาอันนี้ด้วยว่ะควบคุมแรงถีบผมเล่นฉายาตามเขาดีกว่าว่ะมาเดี๋ยวลองดูมันจะรอดไหมผมเนี่ยจะรอดไหม โอ้โหเล่นมือซ้ายด้วย เอาว่ะ เจ้าของไอดีนี่เล่นมือซ้ายด้วยแต่ความไวเมาส์ก็ ปรับอีกนิดนึงได้ไหมเนี่ยโอเค เล่นมือซ้ายซะด้วยเอาวะมามือซ้ายกับมือซ้ายปะ มันจะแปลกๆตาไหมเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นดูดิ <laughs> มือซ้ายจะยิงได้เปล่าถ้ายิงได้ก็ มีสิทธิ์ที่จะไปต่อครับยิงได้ครับผม ไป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  ผมไม่ยิงผมไม่เน้นยิงโดนหัวนะครับ ยิงโดนหัวก็เป็นพอ โหปืนนิ่งจังวะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเขาใส่สายยาควบคุมแรงถีบ อันนี้ต้องใจเย็นแต่ปืนมั่งนิ่งมากเลยอ่ะโอ้โหแทบไม่สายเลยมั้งเนี่ย โอ้ยลุงงี้เล่นในห้องเดธแมทก่อนก็ดีละ ทีมเขายังไม่บุกมานะอันนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยเพราะว่าถ้าผมดันไปเนี่ยผม ยิงไม่ได้แน่นอนอ่ะกู ยิงโง่ๆอ่ะด่ามาระเบิดอยู่ด้วย เรียบร้อยครับ เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเอา โอ้โหยิงตายไวมากเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยว ตรงกลางมันมีคนดูไหมเนี่ย หรือว่าเพื่อนเราดูอยู่วะ เฮ้ยรอตรงนี้ดีกว่า เนี่ยดูดิโอ้โหยิง โอ้ปืนนิ่งชิบหาย คลิปที่ผ่านมาผม ไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบไงผมไม่รู้เลยว่ามันนิ่งขนาดเนี้ย เฮี้ยโกงมากเลยเนี่ย ยิงโคตรแรงอ่ะโอ้โหแบบ ยิงแป๊บเดียวตัวหายอ่ะ อะไรอะไรคุณอะไรคุณเฮ้ย หลบซ้ายหลบขวาอะจับ โอ้โหมาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะคุณ เรียบร้อย โอ้โหเอาวะ เอาวะโอ้โหสุดยอด โอ้โห ปืนจีวะ มันไม่ใช่ปืนจีแล้ว มันยังมีให้สุ่มอยู่ตอนเนี้ยใช่ปะวะ ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาแต่เจ้าของไอดีเขาบอกว่าปืนเนี้ยมันสุ่มจากไหนสักอย่างสักที่หนึ่งอ่ะ ใน เฮ้ยมันก็สายอยู่นะเมื่อกี้ผมคลิกซ้ายค้างอะนะ อันนี้คลิกซ้ายค้างอันนี้คลิกซ้ายค้างอันนี้คลิกย้ำๆเฮียตรงชิบหาย อะไรอะไรอะไร อย่ามาหือกับผมนะปืนผมแรงนะ ปืนผมแรงนะคุณโอ้โหกระสุนไม่พอยิงเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาให้ตายดิ เออ มันไงขอเล่นไม่ให้หรอกไม่ไงหรอก <laughs> งกกูงกกูกลายเป็นคนงดเอ้ยงกงก ลิ้นผัดมาแล้วเอ้ย ยิงไม่โดนครับ พลาดพลาดพลาด เอ้ยใครอะเอา โอ้โหเป็นไง ปืนโคตรนิ่งแต่หัวยิงไม่โดนนะครับ ยิงตัวไม่ต้องสืบครับแป๊บเดียวตายครับผม แต่ระยะใกล้ไม่รู้ว่ะเฮ้ยยิงถังก่อนต้องยิงถังก่อนเดี๋ยวโดนยิงตาย งกกูงกอะแต่ว่าแล้วงกมากอะปืนแม่งอย่างเทพ เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เป็นไงเฮ้ยเอ้า <laughs> เชี่ยข้างๆก็มีโอ้ แม่งเอ้ยโกงไหม เรา แฮก ปืนนี้มาเองอะ อือ <laughs> กวนตีนเนี่ย อยากลองปืนลาลาเซ่ อยากลองปืนลาลาเซ่ เดี๋ยวก่อนนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึง ไหนวะ อะไรเราอะอะไร เฮ้ยชิบหายเอเข้าปะ เฮ้ยเฮ้ย ชิบ หน่อยเนี่ย เรียบร้อย headshot
Has been planted. Mission failed.
เชียร์นะ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยไม่นะไม่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเริ่มตายโง่แล้วกูเริ่มตายโง่แล้ว โอ้โหชนะอยู่แล้วเก่งกันขนาดนี้ ดูดิ ทีมงานคุณภาพโอ้โห headshot
Blue team win.
เรียบร้อยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไปแบบสอนแท็กหน่อย <laughs> ไม่ได้นะ อันตราย <laughs> สอนแท็กหน่อย <laughs> มาเลยกำลังห้าว เมื่อกี้แม่งไปเช็คไมค์มารู้สึกว่าเสียงไมค์ผมจะแตกมากเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมเด้อ มาเว้ย มาห้าวครับห้าวคนมันห้าวครับเปิดดีครับเปิดดี ว้ายระเบิดมาเพียบเลยค่ะ เฮ้ย ไอพวกฝั่งแดงอะ มาลองปืนพี่หน่อยมาแล้วเฮ้ยไหน เรียบร้อย เดี๋ยว ระเบิดก็เยอะระเบิดมันเยอะวะ ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้วมันกลับไปหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับผมอัดตัวไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหไม่ต้องห่วง ยืนนิ่งก็ยิงได้ยิงไม่ได้ก็แปลกละ โอ้ยืนนิ่งหมดเลยอ่ะพวกนายไม่ตั้งใจเล่นน่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วมันเงียบจังวะ มันเงียบจังวะ เฮ้ยเงียบเกิน เฮ้ยเงียบเกินเงียบเกิน เอาตัวฟรีเอาก่อนเลยตัวฟรีเอาก่อนเลยครับ เงียบเกินเงียบเกิน ผมว่ามันเงียบไป เฮ้ย โอ้โหชิบหายทางซ้ายก็มี เรียบร้อยนี่แม่งย้อนกลับมาเรียบร้อยเรียบร้อยเปิด เฮียกูแตกไม่ดูละ ไหนกูดันมาดิมาฮะต้องดันเข้าทางห้องเขียวป่ะ มันถึงจะเฟี้ยวอ่ะใช่ป่ะ รอเลยรอเลย รอเลยเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็โผล่ ทำไมเฟี้ยวนักหรอเฟี้ยวนักหรอเฟี้ยวนักหรอ <laughs> เฟี้ยวนักหรอฝั่งตรงข้ามคุณเฟี้ยวนักหรอครับ คุณเฟี้ยวเหรอโอ้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย เรียบร้อยนางเขียวยังเหลืออีก นี่ดูชาวบาเลตนี่ชาวบาเลตเป็นไงเล่าเฮ้ยเป็นไงล่ะ quick scope นะครับเรียบร้อยครับผมเมจอดนะครับเฮ้ยมันจะชนะไหมเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเกมจะพลิกยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยมันไม่เอานะเว้ยเกมพลิกแบบโอ้โหนำมาตั้ง4 win แล้วมาแพ้กันแบบนี้ได้ไงครับ เออ snipe โหดมากๆ เฮ้ยไม่ชม5ดาวโหดบ้างไงวะฮะ5ดาวก็โหดนะเว้ย เนี่ย ถึงจะยังไม่ที่หนึ่งก็5ดาวก็โหดนะเว้ย ฮะ ไม่ชม5ดาวจริงๆเหรอวะ น้อยใจนะเฮ้ย ไม่ชม5ดาวจริงๆเหรอ5ดาวไม่หล่อเท่เหรอครับฮะ ผมว่า5ดาวนี่หล่อเท่ที่สุดแล้วนั่นไง ไม่ชม5ดาวมั่งวะ5ดาว นะหล่อเท่ขนาดนี้นะครับ โอเค let's go มาเร็ว ห้องนี้เขาบอกให้ถอดหน้ากากด้วยครับหัวห้องเขาแบบตั้งชื่อห้องบอกว่าถอดหน้ากากด้วยนะครับเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยผมก็ถอดหน้ากากนะครับ จะใส่เบเล่ได้นะทำไมกูไม่ใส่มาวะจบแล้ว ยิงอะไรฮะยิงอะไรเราอะ ตลกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนนะอุ้ยหัวคนแม่น อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบหลบได้เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วงงนี่งง <laughs> งงนี่งงเนอะนี่เราเล่นมือซ้ายเราไม่ถนัดนะเนี่ยรู้ป่ะ ไม่ถนัดมือซ้ายมากๆเลยตอนนี้ มันไม่ถนัดจริงๆว่ะบางทีอ่ะแบบบางมุมอ่ะ ควรที่จะยิงโดนมันก็ไม่โดนเว้ยอันนี้จริงๆครับ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนฮะไปไหนเราอ่ะ อยู่กันก่อนครับอยู่กันก่อน มันคือปืน GM ครับ <laughs> ปืน GM ปืน GM นะเหมือนที่คนเมื่อกี้บอกอันนี้เป็นห้อง headhunter นะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะแบบว่าเอ้ย พี่ทำไมยิงไม่ค่อยตายเลยว่าอะไรเงี้ยพี่โปปะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นห้อง headhunter นะครับห้องที่ยิงจากหัวนะฮะ เรียบร้อยครับผม headshot ครับผม headshot headshot ครับผม headshot นะ มันมากครับมันมาก headshot ครับผม ยิงแล้วสับยิงแล้วสับติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยดูดิ โอเคงั้น เราต้องจากกันแค่นี้นะครับต้องขอบคุณเจ้าของไอดีมากครับ <laughs> เล่นเกินเวลาปะวะ <laughs> โอเคครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm